เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาถูกๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็น Honda City ครับ City ปี 2000 ราคาเพียง 29,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ถูกมากๆเลยนะครับเครื่อง VTEC ด้วย Honda City ระบบไฟฟ้าครับเป็นรถบ้านแท้ๆไม่ใช่รถประมูลครับ รถปี 2000 ขายเงินสดนะครับ 29,000 บาท สีสันก็ตามรูปนี้เลยนะครับก็มีตำหนิริ้วรอยบ้างครับมีสเกิร์ตให้รอบคันเลยนะครับสเกิร์ตชายล่างปลายท่อนุ่มๆนะครับคันนี้ ล้อแม็กสวยยางดอกดีครับภายในเป็นเบาะหนังเกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้านะครับ เครื่อง VTEC ด้วยนะครับ Honda City เครื่อง VTEC นะครับ สวยๆคุ้มๆเลยครับถือว่าเอาไปใช้กันอีกยาวๆนะครับ สภาพห้องเครื่องก็ไม่ได้ล้างนะครับ เป็นขี้ฟงขี้ฝุ่นนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อนัดดูรถกับเจ้าของได้เลยนะครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ